สวัสดีครับ ตอนนี้อาจารย์มาที่วัด วัดป่าสว่างบุญนะครับ วัดนี้จะมี เจดีย์นะครับห้าร้อยยอดนะครับ อยู่ที่จังหวัดสระบุรีนะครับ ก็ค่อนข้างจะงด งดงามนะครับ แล้วก็เงียบสงบดีมากๆเลยนะครับ กับสถานที่แห่งนี้นะ หากใครยังไม่เคยมีโอกาสเข้ามานะครับ ให้เข้ามาไหว้ขอพรท่านนะครับ เคล็ดลับนะครับที่จริงแล้วนะครับ ทางขึ้นจะมีอยู่ทั้งหมดนะฮะตรงนี้สี่ทาง แต่หากถ้าเป็นไปได้เวลาขึ้นนะครับ ขอให้เลือกสองทิศคือนะครับ ทิศตะวันออกและทิศเหนือ ขอเพียงแค่สองทิศนะครับ แต่ว่าในความเป็นจริงคนส่วนมากจะขึ้นทางข้างหน้าคือทิศตะวันตกนะครับ นะเพราะฉะนั้นแล้วทุกอย่างจะอยู่ที่ความเชื่อ ของแต่ละคนนะครับ นะยังไงก็ขอ นำกุศลผลบุญเนี่ยนะครับ ไปฝากทุกๆคน นะครับ ขอให้มีความสุข กันทุกๆคนนะครับโชคดีและสวัสดีครับ